สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยังอยู่กับแคนในรายการ NokRob ครับ คืนนี้ครับคุณผู้ชมครับละครเรื่องแผนรักแผนร้ายจะออกอากาศให้ได้ชมกันเป็นตอนแรก ซึ่งเรื่องนี้ได้นักแสดงดาวรุ่งมาประชันบทบาทกันเพียบครับ ทั้ง Toomtam Yuttana สิงโตทันโต charebelle lanlalain และโมมนชนกนะครับ ส่วนเรื่องราวนั้นจะสนุกเข้มข้นขนาดไหน วันนี้พี่อุ้มกระจรกิจจะพาเราไป NokRob กันครับ
แผนรักแผนร้ายเป็นเรื่องราวของกอย่าทายาทแห่งวังศิวาลัยที่ต้องพลัดพรากจากนพดาราผู้เป็นแม่เป็นเวลาถึง สิบแปด ปี แล้ววันหนึ่งทายาทแห่งวังศิวาลัยก็ปรากฏตัวขึ้น
นั่นมัน
หนูชื่อพเยียค่ะ
ฉันชื่อนพดาราฉันเป็นแม่ของหนู
เด็กคนนั้นมันจะต้องโกหกมันจะต้องไม่ใช่ตัวจริง
ฉันขอรับรองว่าเธอคือพเยียศิวาวงศ์
พเยียสวมรอยเป็นทายาทเพื่อหวังจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างจากวังศิวาลัยและพร้อมจะจัดการกับทุกคนที่เข้ามาขวางทางเธอ
พี่เยสัญญาค่ะพี่เยจะไม่ทิ้งคุณแม่ไปไหนอีก
แกบอกมันนะว่าแกต้องการอะไรถ้าแกไม่บอกฉันจะบีบคอแกให้ตายเลย
แผนการนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไรติดตามชมได้ในละครแผนรักแผนร้ายค่ะ
โมเนี่ย พลิกบทบาทเลยไม่เคยมีใครเห็นโมอย่างนี้แน่นอน
คือเราไม่คิดว่าเขาจะเล่นแบบ เหวี่ยงขนาดนี้เขาเล่นแล้วเราเชื่อว่าเขาร้ายจริง
ปล่อยนะจะห้ามทำไมคะฉันจะฆ่ามันมันเป็นคนฆ่าทุกคน
ไอ้นี่มันเศร้าเพราะว่าเหมือนเป็นคนไม่รู้อะไรเลยคือแบบฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงมีประวัติยังไงแล้ว
ความจำเสื่อม
ใช่ค่ะแล้วเข้ามาคนที่รู้เรื่องทุกอย่างคือพเยียแล้วก็พเยียก็แบบกลั่นแกล้งทุกวิธีทำทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วเราก็โดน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 ซึ่งซึ่งตัวละครมันน่าสงสารมากค่ะ
แล้วเธอล่ะ ขี่จักรยานยังไงไม่ดูรถฮะ นี่นึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของถนนหรือไง ระวังจะตายเป็นศพไม่มีญาติอยู่ข้างถนนนี่หรอก
สนุกมากเพราะว่าเพราะว่าตัวละครเนี่ยเขาเป็นเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดแล้วก็ต้องอะไรทำอะไรต้องได้ถึงใจอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็เลยแบบยิ่งเหมือนไกลตัวเราพอเราแบบเข้าถึงเขาได้มันจะแบบโอ้โห
สนุก
สนุก
ถ้ามันรู้ว่ากอย่ายังไม่ตายมันต้องกลับมาเล่นงานกอย่าอีกแน่ๆเลยวะ
ต้องเป็นคนเดียวกันแน่ๆทำไมเขาต้องแกล้งเป็นจำผมไม่ได้
ฉันเคยทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าคุณถึงได้เกลียดฉันขนาดนี้
จำไว้นะตราบใดที่เธอยังไม่รู้ว่าใครที่เป็นคนทำร้ายเธอห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าเธอชื่อกอย่าก
อย่าทำไมเธอต้องปิดบังฉันด้วยเราเคยรู้จักกัน
คืนนี้ออกอากาศเป็นตอนแรกนะครับสำหรับแผนรักแผนร้ายนะครับต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแผนรักแผนร้ายด้วยนะครับ
ฝากให้กำลังใจตูมตามด้วยนะครับเป็นละครเรื่องแรกฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามชมความสนุกเข้มข้นของละครเรื่องแผนรักแผนร้ายซึ่งออกอากาศให้ได้ชมคืนนี้เป็นตอนแรกนะครับสองทุ่มสิบนาทีข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บทางททบห้าห้ามพลาดนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ NokRob แล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ